ก็กล่าวสวัสดีผู้ชมทุกท่านพบกับผมวิวิทย์จากช่อง Vind to Go วันนี้อยู่ในช่วงรายการแนะนำกับหนึ่งในการ์ตูนที่ผมในที่สุดก็ดูถึงภาคล่าสุดของการ์ตูนซีรีส์นี้สักทีเพื่อไม่ให้การเสียเวลากับการ์ตูนเรื่องนี้เพราะว่าผมทำหลายคลิปของการ์ตูนซีรีส์นี้มากๆและผมอยากมารีบพูดถึงการ์ตูนเรื่องนี้ในภาคล่าสุดก่อนที่ภาคล่าสุดกว่านี้ของการ์ตูนซีรีส์นี้จะมาในเดือนธันวาคมนะครับวันนี้อยู่ในช่วงรายการแนะนำของเรื่อง JoJo Bizarre Adventure Golden Wings หรือ
วินทู แนะนำ กว่านี้ แนะนำของเรื่องโจโจ้ Bizarre Adventure Golden Wings
JoJo Bizarre Adventure Part ที่ ห้า นะครับ ซึ่งในที่สุดผมก็มาถึงภาคล่าสุดสักทีละจากที่หลายคนก็เห็นเนาะว่าผมทำคลิปเยอะแยะมากมายของซีรีส์นี้อย่างซีรีส์โจโจ้มาอย่างยาวนานนะครับ อย่างคลิปข่าวอย่างรีบเล่าแนะนำไปอีก สอง คลิปก็ไปสามารถดูกันได้นะครับในคลิปเก่าๆนั้นนะครับในแต่ละภาคถ้าใครอยากจะรู้ว่าเอ้ยแต่ละภาคผมรู้สึกยังไงบ้างแต่ว่าวันนี้ผมจะมาพูดถึงภาค ห้า แบบเน้นๆและเนื้อๆนะครับพูดถึงเรื่องซีโอหรืออะไรพวกนี้ก็ไปดูในคลิปเก่าได้นะครับแต่ก็ขอชื่นชมอีกนิดนึงสำหรับซีโอนั่นคือซีโอเดวิสนะครับเดวิดโปรดักชั่นเป็นซีโอที่ผมยอมรับเลยว่าเขาเจ๋งจริงๆ
โอเด
แล้วทำให้ผมรู้สึกว่าลายเส้นในภาค ห้า ที่ผมเคยอ่านมังงะแล้วผมรู้สึกไม่ค่อยชื่นตามนักนักแต่กลายเป็นว่าพอไปอยู่ในอนิเมะอันนี้ผมชื่นชอบมันมากๆ
ตาม
และลายเส้นนี้ทำให้เจ๋งจริงๆนะครับบอกเลยว่าขอชื่นชมซีโอเดวิดอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคไม่พูดเท่าไหร่เพลงนั่นก็คือเข้าสู่เนื้อเรื่องย่อนะครับเรื่องย่อของเรื่อง JoJo Bizarre Adventure ภาค Golden Wing โจโจ้ในภาคนี้จะเกี่ยวในประเทศอิตาลีซึ่งประเทศอิตาลีนี้จะมีความเกี่ยวข้องกับพวกมาเฟียอิตาลีองค์การใต้ดินของประเทศอิตาลีต่างๆ
ประเทศอิตาลีซึ่ง
ที่เรารู้จักกันดีนะครับ ถ้าใครชอบดูหนังพวกแนว The Godfather หรือ John Wick ในแบบบางส่วนที่เขาพูดถึงวงการใต้ดิน เรื่องนี้มีการเจาะลึกประมาณนี้เหมือนกันกับเรื่องซีรีส์โจโจ้และเล่าออกมาได้สนุกมากๆ พูดตรงๆเลยว่าตอนในเรื่องราวมันระทึกทุกตอนเลยทำให้รู้สึกว่าทุกตอนของซีรีส์โจโจ้ภาคเนี้ยมันเป็นภาคที่โคตรระทึกมากๆ
ทุกตอนเลย
และการที่ตัวละครเอกอย่างนี้ผมก็มาพูดถึงตัวละครเอกเลยแล้วกันเรื่องมันเกี่ยวกับเรื่องจูโน่โจบาน่าหรือที่เป็นพระเอกของภาคนี้เขาเป็นเด็กที่เกิดจากดีโอบรันโดแต่ว่าบอกจริงๆก็คือเป็นลูกของดีโอบรันโดแล้วก็โจนาธานโจสตาร์ด้วยซึ่งหลายคนอาจจะรู้ในพรภาคสามนะครับว่าร่างของโจนาธานโจสตาร์เป็นส่วนหนึ่งของหัวของดีโอบรันโดเพราะตอนนั้นดีโอบรันโดมันเลยแต่หัวแล้วมันตัดหัวของโจนาธานออกแล้วใส่หัวตัวเองไปในร่างของโจนาธานโจสตาร์เพราะฉะนั้นก็คือเป็นลูกได้ทั้งของดีโอบรันโดและโจนาธานโจสตาร์นะครับซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ใช้ชีวิตมามากมายเพราะดีโอบรันโดมันไปเอากับผู้หญิงขายบริการคนหนึ่งการทดลองว่าเอ้ยถ้าเราให้มีลูกกับคนเลวๆไปลูกออกมาจะเป็นคนยังไง
ดีโอบรันโด
ซึ่งออกมาเป็นโจโรโนโจบาน่าแต่เขาไม่ใช่คนที่ออกมาปุ๊บแล้วเลวเหมือนดีโอบรันโดแต่เขาออกมาปุ๊บกลายเป็นว่าเขาเป็นที่คนที่ดี มากๆแต่พอหลังจากนั้นเราจะรู้ต่อมาแล้วว่าเขามีความฝันอันยิ่งใหญ่นั่นคือเขาอยากเป็นหัวหน้ามาเฟียหรือเป็นหัวหน้าของผู้มีอิทธิพลในด้านมืดของมาเฟียอิตาลีเพราะว่าในวันหนึ่งเขาได้เจอกับมาเฟียคนหนึ่งที่หนีจากการไล่ล่าของพวกมาเฟียด้วยกันเองและในวันนั้นก็เป็นวันที่พลัง Stand ของเขาได้ผุดออกมาในเวลาพอดีพอดีในหลังจากที่เขาช่วยมาเฟียคนนั้นไปปุ๊บและมาเฟียคนนั้นก็เคยตอบแทนมาตลอดแล้วชีวิตที่เมื่อก่อนนั้นต้องบอกเลยก่อนนะครับชีวิตวัยเด็กของจูโนโจบาน่าเนี่ยก่อนที่ได้ช่วยมาเฟียคนนั้นชีวิตแย่มากเพราะว่าก็ต้องพูดตรงๆนะครับแม่ของเขาเป็นผู้ขายบริการและเป็นขายบริการที่แย่มากๆด้วยแม่ไม่ได้ใส่ใจพอคบกับผู้ชายเจอกับผู้ชายแต่งงานไปปุ๊บนึกว่าจะเป็นผู้ชายที่ดีก็เป็นผู้ชายที่เลวๆคนนึงไปเลยชอบทำร้ายโจโรโนโจบาน่าอยู่ตลอดเวลาซึ่งพอหลังจากที่เขาช่วยมาเฟียคนนั้นและทำให้พ่อเลี้ยงของโจโรโนโจบาน่าไม่กล้าทำร้ายเขาเขามีมาเฟีย back เอาไว้และเขาได้เห็นการกระทำต่างๆแล้วเขารู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราจะมาอยู่ในจุดที่ยิ่งใหญ่และมีหน้ามีตาในสังคมอย่างนี้ในประเทศอิตาลีเขาก็เลยอยากจะเป็นมาเฟียอิตาลีนะครับซึ่งถึงก็เป็นมาเฟียอิตาลีแต่ว่าเขาไม่ได้แบบเฮ้ยอยากเป็นเพื่อเป็นผู้อิทธิพลในด้านมืดอย่างเดียวเขามีความรู้สึกว่าเขาอยากแก้ไขในจุดจุดหนึ่งนั่นก็คือพวกยาเสพติดในเรื่องราวแล้วมันจะเกี่ยวข้องกับบอสใส่ในภาคนี้ด้วยข้อเสียของยาเสพติดทุกคนก็รู้นะครับว่าเป็นยังไงยาเสพติดในชีวิตจริงมันก็เป็นอย่างนั้นมาเล่าด้วยในเรื่อง JoJo Part ที่ห้าซึ่งหลังจากนั้นก็จะมีการเล่าถึงตัวละครหนึ่งที่หลายคนอาจรู้จักกันดีนั่นก็คือโคอิจิหนึ่งในตัวเอกของภาคที่สี่นั้นเขาได้รับภารกิจมาจากโจทาโร่ให้หาลูกของดีโอบานโดที่แรกเขามีชื่อของภาษาญี่ปุ่นแต่ผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะครับถ้าใครจำได้มาพิมพ์ในใต้คอมเมนต์ได้นะแต่ทีแรกโคอิจิก็จำไม่ได้ด้วยแต่พอรู้เอ้ยลองเอารูปมาเทียบกันแล้วดูหน้าตาเฮ้ยนี่คนที่เราตามหานี่เสร็จแล้วโคอิจิก็เลยพยายามที่จะไปคุยกับโจโรโนโจบาน่าหรือจะจับกลุ่มก็ได้แล้วแต่ที่คุณจะไปลองดูครับเพราะว่ามันมีการพูดถึงในเรื่องราวอยู่ซึ่งหลังจากนั้นอ่ะก็เลยเกิดเหตุการณ์มากมายแล้วทำให้เฮ้ยโคอิจิเข้าใจโจโรโนโจบาน่าว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ทำให้โคอิจิเลยไม่ได้ทำต่อแล้วก็ไปคุยเรื่องนี้ต่อกับโจทาโร่ต่อแต่ว่าเรื่องนี้ให้ทุกคนไปดูเองว่าทำไมเขาถึงปรับความเข้าใจได้กับโคอิจิกับโจโรโนโจบาน่าและโจโรโนโจบาน่าก็ทำภารกิจโดยการที่เขาได้เจออีกคนหนึ่งตั้งเรื่องก่อนได้เจอโคอิจินี้เขาก็ได้เจออีกคนหนึ่งที่พลิกชีวิตเขาไปเหมือนกันนั่นก็คือบูโน่บูจาราตี้ซึ่งเขาเป็นหัวหน้าของแก๊งมาเฟียเป็นหัวหน้าของกลุ่มมาเฟียอีกกลุ่มหนึ่งแล้วเขามาตามล่าเพราะตอนนั้นน่ะโจโรโนโจบาน่าเขาคิดว่าไปทำร้ายกับคนเป็นอยู่ในแก๊งของเขาซึ่งเป็นอยู่ในแบบพวกลูกไล่ได้เลยซึ่งเขาเริ่มมาตามล่าของโจโรโนโจบาน่าแต่ว่าสุดท้ายที่สุดแล้วพอปรับเข้าใจกันไปกันมาแล้วเข้าใจว่าอ๋อโจโรโนโจบาน่ามีความคิดอันยิ่งใหญ่ที่เป็นหัวหน้ามาเฟียและอย่าล้มล้างบอสใหญ่ประจำเรื่องที่เขาทำเรื่องโหดร้ายคือต้องบอกตรงครับเรื่องนี้จะพยายามเน้นย้ำตลอดว่าบอสคนนี้เป็นคนที่ชั่วร้ายมากๆยิ่งเขาเป็นคนที่มีธุรกิจมืดอย่างยาเสพติดและทำให้คนในประเทศเกิดความเคราะห์ร้ายสิ่งต่างๆที่ยาเสพติดทำผลเสียอะไรบ้างก็เกิดขึ้นอย่างนั้นแหละครับทำให้บูจาราตี้ที่เขารู้สึกไม่ดีกับเรื่องนี้เยอะแล้วเขาเลยรู้สึกว่าเออเรายอมไม่ได้กับสิ่งนี้เราเลยมาหักหลังบอสด้วยกันซึ่งก็จะมีเหตุการณ์หลายๆสิ่งหลายอย่างที่ทั้งโจโรโนและบูจาราตี้พยายามร่วมมือกันเพื่อจะหักหลังบอสแต่ก่อนจะหักหลังบอสเนี่ยเขาต้องรู้ตัวจริงของบอสให้ได้ก่อนและใน
คือโค โจทาโร่ คนที่เราตามหา บูโน่จาราตี้ อ๋อ
วิธีนั้นที่บูชาราตี้เป็นบอสพอดีพอดีปุ๊บตำแหน่งที่สูงขึ้น และมีตำแหน่งที่สามารถเอื้อมไปถึงบอสจนได้ เขาได้ภารกิจอันหนึ่ง นั่นคือให้ปกป้องลูกสาวของบอส นั่นคือทริสซึ่งหลังจากนั้นแหละครับคือการเริ่มต้นของเรื่องราวอย่างแท้จริงของซีรีส์โจโจ้ part ที่ห้านะครับในการปกป้องทีหรือสาวบอสนั้นเป็นแค่ครึ่งทางของเรื่องราวเท่านั้น หลังจากที่ปกป้องได้ปุ๊บแล้วเกิดจะเกิดเหตุการณ์หักหลังอย่างแท้จริงในต่อมา นั่นแหละครับคือความสนุกของซีรีส์โจโจ้ใน part ห้าเลย บอกเลยว่าความสนุกของซีรีส์โจโจ้ part ห้าเนี่ยมันคือหลังจากที่ผมพูดเนี่ยแหละ คือมันก็สนุกขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในทุก fight ทุก scene บอกเลยว่าทุก fight ทุก scene มันมีความสนุกสนานมากๆ บอกเลยว่าเพราะด้วยความที่เป็นมาเฟียอิตาลีมีอำนาจยักษ์ใหญ่ บางครั้งมันเลยจะมีกลุ่มนักฆ่าจะมาสู้กับพวกบูชาราตี้อีกพวกบูชาราตี้กับโจโนโจบาน่าร่วมมือกันแล้วก็ตัวละครอื่น support อีกมากมายในกลุ่มของเขาที่ต้องสู้กับกลุ่มนักฆ่าในการปกป้องทริสไปให้ถึงบอสให้ได้ เพื่อที่จะตามหาตัวบอสและล้มล้างเขาให้ได้ และในที่สุดนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นที่ผมพูดถึงความสนุกสนานและความบ้าระห่ำมันจะเริ่มมา บอกเลยว่าภาคนี้ก็เป็นหนึ่งในภาคของซีรีส์โจโจ้ที่บู๊กันเยอะมากๆ โอ้โห คนตายอย่างเป็นเบื่อและการต่อสู้แบบโคตรเมามันมากๆ คือถ้าใครอยากดูซีรีส์โจโจ้แบบเมามันภาคห้าภาคตอบโจทย์มากๆ บอกเลยว่ามีฉากบู๊แทบตลอดเวลาเลยของซีรีส์ภาคห้าภาคนี้แต่บู๊ตลอดเวลาเนี่ยไม่ใช่แบบบู๊แบบไม่มีจุดหมายนะโคตรมีจุดหมายในทุกตอนและเหมือนเขาติดใจในตัวละครอย่างภาคอย่างฮิชิกาจะโจสุเกะที่เขามีพลังอย่าง Crazy Diamond ในการรักษาโจโรโนโจบานาก็มีเหมือนกันนะคือ ถ้าโคอิจิเป็น Crazy Diamond การรักษาแบบรักษาเลยแบบสามารถรักษาได้ทันทีส่วนโจโรโนโจบานาก็จะเป็นการรักษาในการถ่ายอวัยวะ หรือปลูกถ่ายอวัยวะใหม่คือการรักษาเหมือนกันทำให้หลังจากที่โจโรโนโจบานาปลูกพลังอันนี้ใหม่ได้มาเขากลายเป็นตัว support อย่างเต็มที่ปุ๊บโอ้โหหลังจากนี้นะแต่ละคนสู้กันแบบ <laughs> กระจุยกระจายที่สุดอวัยวะโอ้โหเหมือนแกติดใจว่าแบบเอ๊ะถ้าเรามีแต่ในการรักษาผู้คนได้แล้วก็เราจะทำให้ตัวละครทุกตัวจะเจ็บหนักแค่ไหนเราก็ทำได้โอ้โหพูดตรงๆว่าอันนี้ที่ผมพูดไปเมื่อกี้เรื่องจริงนะบอกเลยว่าเรื่องนี้หลังจากที่โจโรโนโจนารู้ถึงพลังนี้เมื่อไหร่นะโอ้โหพลังแม่งสุดสุดจริงๆแต่ว่านั่นแหละคือความสนุกของซีรีส์โจโจ้ในภาคนี้เลยซึ่งตั้งแต่ต้นจนจบแล้วผมรู้สึกว่าบูชาราตี้เนี่ยอีกคนหนึ่งที่ผมบอกตรงๆว่าทีแรกผมไม่ค่อยชอบดีไซน์ตอนที่ผมยังไม่ได้ดูนะแต่ว่าพอผมได้ดูปุ๊บและเข้าใจในเบื้องลึกเบื้องหลังและความเป็นผู้นำของบรูโน่บูชาราตี้ไปปุ๊บโอ้โหแม่งเฮ้ยกูชอบตัวละครนี้ว่ะคือถ้าอย่างภาคสี่ที่ผมเคยเล่าไปในแนะนำของซีรีส์โจโจ้ part ที่สี่ไปว่าผมชอบตัวโคอิจิที่เขามาหาโจโรโนโจบาน่าในตอนต้นที่ผมเล่านั่นแหละซึ่งผมได้ดูภาคนี้ไปปุ๊บผมก็เลยเข้าใจว่าอ๋อทำไมหลายๆคนชอบบรูโน่บูชาราตี้มากๆผมเข้าใจเลยเพราะผมดูเองผมก็บอกตรงๆเลยว่าผมก็ชอบแม่งเท่มากคือบูชาราตี้แม่งเท่อะเท่แบบไม่รู้จะเท่ไปไหนแล้วอะคือผมรู้สึกว่าเออไม่แปลกใจที่หลายคนจะชอบตัวนี้มากๆแล้วอย่างโจโรโนโจบาน่าที่เป็นพระเอกของเรื่องผมก็เริ่มชอบมานะจากทีแรกเอ้ยเขาก็มีจิตใจที่เกินอายุมากๆคือโจโรโนโจบาน่าเนี่ยอายุแค่สิบห้าปีเท่านั้นแต่ว่าจิตใจของเขายิ่งใหญ่มากๆหรือมีความเป็นผู้ใหญ่เกินตัวมากๆเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเอ้ยตัวละครนี้ก็มีความเท่ มากๆเป็นหนึ่งในตัวเอกถึงผมจะไม่ชอบที่สุดในบรรดาตัวเอกเพราะว่าถ้าพูดตรงว่าบทของพระเอกของภาคเนี่ยอย่างโจโรโนโจบาน่าเนี่ยบอกตรงๆว่าโจโรโนโจบาน่าภาคเนี่ยเรียกว่าเป็นพระเอกที่ถ้าภาคสี่อิชิกาจะโกสุเกะเนี่ยเขาเป็นตัวเอกที่พอหลังจากที่เขาใช้พลังมากขึ้นมากขึ้นกลายเป็นตัว support ก็จริงแต่เขาก็ยังเป็นตัวเอกอยู่นะแต่ถ้าเทียบกันแล้วภาคเนี่ยโจโรโนโจบาน่าเนี่ยค่อนข้างตัวเป็น support มากกว่าเดิมทำให้ผมรู้สึกเอ้ยชอบในการที่ว่าถึงเขาไม่ได้มีบทเยอะมากเท่ากับพระเอกภาคอื่นแต่ว่าเขาก็เป็นตัวพระเอกที่ค่อนข้างสำคัญในเรื่องราวมากๆในการที่ว่าคือตอนที่ไม่อยู่ไม่เท่าไหร่แต่ตอนอยู่โคตรอุ่นใจเลยว่าเขาต้องพลิกสถานการณ์ได้แน่นอนในสไตล์ของโจโรโนโจบาน่าคือถ้ามีบูชาตี้เป็นหัวหอกในการบุกทะลวงโจโรโนโจบาน่าก็เป็นหน่วย support ที่เราสามารถไว้ใจได้อีกคนหนึ่งเหมือนกันนั่นแหละครับเป็นการลงตัวมากทั้งสายบู๊และสายบุญที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเออในจุดสุดท้ายที่มันรู้ความจริงแล้วก็ตามบอสได้แล้วก็บอสเนี่ยพูดตรงว่าเป็นหนึ่งในบอสที่หลายคนก็พูดว่าเป็นบอสที่เลวที่สุดซึ่งผมบอกเลยว่าเลวจริงไหมจริงนะครับมันเลวจริงๆผมรู้สึกเลยว่าแบบ คือหลายคนบอกว่าพอไปถึงช่วงท้ายมันเวอร์มากๆแต่ผมคิดว่ามันเหมาะสมที่จะไปอย่างนั้นแต่มันเหมาะสมยังไงหรือทำไมผมคิดว่าการพูดที่ผมพูดไปอย่างเงี้ยว่าถึงตอนจบของเรื่องราวอะถึงมันจะเวอร์ก็จริงแต่พอมาถึงในจุดที่เหมาะสมของเรื่องราวปุ๊บผมรู้สึกว่าชอบมากในจังหวะนะผมก็อยากให้คนไปดูเองนะครับกับซีรีส์โจโจ้ใน JoJo Bizarre Adventure Golden Rings นะครับหรือโจโจ้ part ที่ห้านะครับก็แนะนำไว้แค่นี้กันกับซีรีส์โจโจ้ part ที่ห้านะครับไม่อยากให้คลิปมันยืดยาวเยอะนะทำคลิปแนะนำแบบสั้นๆประมาณนี้แต่ว่าบอกไว้ตรงๆเลยครับว่าซีรีส์โจโจ้ part ห้า part นี้ก็เป็นหนึ่งในภาคที่ผมชอบและสนุกมากๆอีกหนึ่งภาคของซีรีส์โจโจ้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนถ้าใครได้ดูซีรีส์โจโจ้ part ห้าเพราะว่าแต่ละตัวละครถึงผมจะไม่ได้พูดถึงตัวละครอื่นอย่างนารันชาตัวละครที่ผมก็ชอบมากคือมิสตาที่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมก็ชื่นชอบนะแต่ว่าทำไมผมถึงไม่พูดเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันมีหลายจุดที่ผมรู้สึกว่าถ้าผมมาพูดก็ต้องเป็นคลิปอยากเล่าอีกทีแต่ว่านี่คือคลิปแนะนำที่ผมก็พูดเยอะไปมากพอสมควรแล้วผมรู้สึกว่าอนาคตอาจจะมีคลิปอยากเล่าในภาคต่างๆแต่ว่าคงต้องเป็นอีกภาคใหญ่ๆเพราะว่าผมพูดตรงๆเลยว่าซีรีส์โจโจ้เป็นหนึ่งเรื่องที่ถ้าทำในคลิปอยากเล่าเนี่ยเป็นคลิปยากมากๆเพราะว่ามีรายละเอียดเยอะแยะมากมายและหลายช็อตที่มันพลิกผันผมบอกเลยว่าดูเองดีกว่าครับ <laughs> สำหรับซีรีส์โจโจ้นะครับนี่คือเรื่องจริงที่ผมอยากจะบอกมานานแล้วทำไมพี่ทำแต่คลิปแนะนำครับไม่ทำคลิปอยากเล่ามั่งเลยก็คือเหตุผลนี่แหละครับว่ารายละเอียดซีรีส์โจโจ้บอกเลยว่าทุกภาคมันมีรายละเอียดเยอะจริงๆผมเลยคิดว่าให้ทุกคนไปดูเองจะเหมาะสมมากกว่ากับซีรีส์โจโจ้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากดูซีรีส์โจโจ้หรือ JoJo Bizarre Adventure Golden Rings แบบถูกลิขสิทธิ์ก็สามารถดูได้ผ่านทางสตรีมมิ่งที่คุณสะดวกนะครับแต่ผมแนะนำก็เป็นแนะนำทาง Netflix นะครับเพราะว่ามันมีทุกภาคและตอนนี้ Netflix มันมีภาคไทยด้วยอย่างภาคหนึ่งภาคสองก็ไม่แน่นะก็ถ้าเราสนับสนุนโจโจ้ไปเรื่อยๆทั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็อาจจะมีภาคไทยทุกภาคก็ได้ในภาคที่หกที่จะมาในเดือนธันวาคมนี้อาจจะมีภาคไทยก็เป็นไปได้นะครับสนุกกันเยอะกับซีรีส์โจโจ้ผ่านทาง Netflix ละกันนะครับเพราะว่าเขาค่อนข้างลงทุนกับโจโจ้มากพอสมควรผมเลยรู้สึกว่าเออสนับสนุนทาง Netflix ก็ไม่เสียหายแต่ว่าถ้าใครแบบเฮ้ยผมไม่อยากดูภาคไทยก็สามารถดูผ่านทางสตรีมมิ่งทางไหนก็ได้ครับบอกเลยว่าโจโจ้ว มีลงทางสตรีมมิ่งเยอะแยะมากมาย
หมายมากมาก
มากๆจริงๆ ให้ถนนทางที่ผู้คนสะดวกแล้วกันนะครับ และถ้าใครอยากซื้อแบบรูปเล่มของซีรีส์โจโจ้ part ที่ ห้า ก็สามารถซื้อได้ผ่านทาง เอ็น อี ดี หรือ เนส ครับลองไปหาดูครับเผื่อจะมีอยู่ในของคลังของ เนส ครับ หรือไม่แน่เขาอาจจะมี reprint ในอนาคตก็เป็นไปได้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้กันกับแนะนำของซีรีส์โจโจ้ Bizarre Adventure part ที่ห้า
แนะนำของซีรีส์โจโจ้ Bizarre Adventure part ที่ห้านะครับ
นะครับหรือโจโจ้ Bizarre Adventure Golden Rings นะครับ
โจโจ้ Bizarre Adventure Golden Rings
ในที่สุดก็มาถึง part ห้าสักทีก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ถ้าใครดูคลิปแนะนำของซีรีส์โจโจ้มาถึงคลิปล่าสุดนี้ก็ขอบคุณไว้นะที่นี้จริงๆนะครับและถ้าผู้คนชอบหรือยังไงก็มาพิมพ์ได้ใต้คอมเมนต์นะครับ ไม่ต้องห่วงถ้ามันมีภาคใหม่มาอย่างโจโจ้ Bizarre Adventure Stone Ocean ผมก็จะมาทำคลิปแนะนำในอนาคตแน่นอนแต่คงต้องรออีกพักนึงให้มันตอนเยอะก่อนนะครับในไม่ใช่แบบ day one ปุ๊บมาเลย แต่ว่าถ้า day one ปุ๊บตอนมันสนุกมากๆ และทำให้ผมรู้สึกโอ้ฉันต้องทำแล้ว ผมน่าทำอย่างแน่นอนนะครับในคลิปแนะนำของโจโจ้ part ที่ หก นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้กันนะครับ ถ้าใครอยากติดตามข่าวสารหนังเพลงเกมและการ์ตูนก็สามารถติดตามได้ผ่านทางเพจโอตาคุแก๊งเซอร์ไทยแลนด์นะครับ
หนังเพลงเกมการ์ตูน
ฝากไว้เพียงเท่านี้กับซีรีส์โจโจ้ part ที่ ห้า นะครับ ถ้าใครชอบตัวละครไหนในซีรีส์โจโจ้ทั้ง ห้า part นี้ หรือใน part ที่ ห้า นี้ก็มาพิมพ์ได้ใต้คอมเมนต์นะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับฟังถึงตอนนี้ และจุดๆนี้ขอบคุณและบุดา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 